สวัสดีครับทุกคนเรียวตะโอมินะครับหรือเรียวตะมุสชานะครับมุสชาこんにちはวันนี้ผมจะไปผจญไทยนะครับวันนี้ผมจะพาไปวิธีทำเสื้อผ้าเท่ๆนะครับที่ผมใส่อยู่นะครับอุ้ยสวยไหมผมจะพาไปลำพูน ทุกคนครับ นั่งเครื่องมาแล้วก็ทีมงานเนี่ยทีมผมที่นี่จังหวัดลำพูนนะครับอากาศดีมาก ไม่ร้อนเลยเย็นสบายนะ โอ้เดี๋ยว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 เจอกันแม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อรัตนาซันรัตนาซันผมชื่อเรียวตะนะครับเรียวตะครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอเคครับ let's go
พาน้องเดิน
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ผมไปสวนบ้านพี่รัตนามานะครับแล้วก็โอ้พวกเขาเตรียมอาหารผมนะครับอร่อยมากอาหารเหนืออาหารเหนือใช่ไหมงั้นจะกินนะครับ
ลำก่อนลำก่อนลำก่อนเดี๋ยวตาต้องบอกว่าลำ
ลำ
ลำไม่
ลำขนาด แปลว่าอร่อยโออิชินะครับไม่ใช่รำนะ
กินหลายๆอย่างอ๋ออันนี้ก็แกงแคแกงแคกบ
แกงแคกบกบ
ในรู
เนี่ย
จะแข้งมัน
นะ
ちょっと待ってโอ้
กินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปทำงานชดใช้เขาต้องไปเกี่ยวข้าวเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวกัน
โอ้ทุกคนทำไมเอเนจีเยอะขนาดนั้นน่ะผจญไทยเจ้า
เนี่ยต้นเพกาเราเอาใบเนี้ยใบเนี้ย ไปย้อมผ้าแต่ว่า ดอกมันนะมันกินได้นะมันกินได้หมดยอด
กินได้เหรอ
ใช่ยอดมันนะ
เครื่อง มันเป็นอุปกรณ์นี้
อันนี้
เรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ ทางเหนือเขาเรียกไม้
ยาวเขียว
ไม้ซาวอันนี้ไม้ซาว
จะไปคุกดิงนะครับจะไปคุกดิง โดยใช้อุปกรณ์นี้นะครับ
คนรุ่นแม่รุ่นยายอ่ะเสื้อเขาเป็นสีขาวใช่ไหมเวลาเข้าป่า
อืมอืม อืม อืม
มันเป็นน้ำมันเป็นโคลนหน้าฝนอ่ะเวลาเดินอ่ะดินมันกระเด็นติดเสื้อ
อืม เออ ก็ อืม
ทำไมสีมันสวยจังเลยแล้วว่าไปซักก็ไม่ออกเขาก็เลยคิดว่าโอ้เราเอาไปย้อมเสื้อน่าจะดีนะไปเราไปขุดกัน
เมื่อลานสัก โอ้โห ไป คุกดินคุกดิน หนึ่งสองสามโอ๊ะ เดี๋ยวกิจกรรมนี้ เหนื่อยแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวอาจจะเจอไหเงินไหทองอยู่ข้างในนะ
กินข้อที่ เอ๊ะ
จริง
อุ้ยตั้งใจ
อ่ะ
พยายามหา หลายครั้งหลายครั้งคุกแต่ก็ในที่สุดหาไม่เจอ คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
อะไรแม่ดี
แม่ยายดี
ชื่อดีดีมากชื่อสวย
ชื่อสวย
ชื่อสวยแล้วแม่สวยไหม
คิเรครับ
ชื่ออะไร
คิเรครับ คิเรภาษาญี่ปุ่นครับ
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นครับ แปลว่าสวย
แต่ สวย
สวยครับสวยครับ
สวย
คนญี่ปุ่นเคยมาที่นี่ไหมครับ
มาหลายคนแล้วมัน ยายไม่เจอ ยายไม่เห็น
โอ้ใช่คนญี่ปุ่นชอบ
ชอบ
ยายก็ชอบด้วย
ยายชอบอะไรครับ
ชอบพูดเยอะ
หน้าตาก็หล่อ
หน้าตาก็หล่อ
หล่อ
เออ
ผมหล่อครับ
หล่อหล่อหล่อ
นั่น มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มี
เออ
มีแฟนหรือยังครับ
เออ
มา
มีแฟนหรือยัง
ยายไม่มี
อ๋อไม่มีทุกคนได้ไหมครับ
ใช่
ไม่
งั้นผมจีบได้ไหม
จีบได้
จีบได้
ก็จีบเดี๋ยวนี้ดู
จีบได้
เดี๋ยวจะจีบไปให้หลานสาวหลานสาวนะ
อ๋อ อ๋อใช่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 
นี่ หลานสาวนี่
มาโกะมุสเมะ
ผจญไทยอี
ผจญไทยคาวาอิ
อี
คาวาอิ
คาวาอี
คาวาอิ
เขาอี
คาวาอิ เฮ้เด็ดมาแล้วนะครับโอ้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 
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต้มกันเดี๋ยวพี่จะเอาไป
ต้มงอนเหรอ
ต้
อืมต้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 มเอ๊ะ
มให้สีมันออกอุ้ย
กลิ่น
กินเป็นไง
น่ากินจังเลยกลิ่นมันเป็น น่ากิน
เหมือนต้มผักอะเนาะ
สีโอ๊กเยอะมาก
จะได้ละได้ละ
เอ้านี่ไงสีเขียว
เดี๋ยวเราจะใส่อะไรลงไปให้มันเป็นสีเหลือง
อี
เดี๋ยวตาเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
เกลือใช่ไหม
ไม่ใช่เกลือสารส้ม
ไม่ใช่เกลือ
เนี่ย เห็นไหมเป็นสีแล้วเห็นไหม
โอ้เหลืองแล้วเห็
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเหลืองแล้วเห็นไหม
น ทำไมใส่ สร้างสมก็เปลี่ยนสีนะครับ
มันสารส้มเนี่ยมันเป็นเหมือนมอร์แดนชนิดหนึ่งแล้วทำให้สีอ่ะเปลี่ยนถ้าอยากรู้ว่า
อืม อืม อืม
เราต้องการสีแบบไหนเราดูฟองมันอะถ้าฟองเป็นสีเหลืองมันก็จะเป็นสีเหลือง
อืม สีเหลืองภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคีโร
คีโล
ยาวนิดนึง
อ๋อคีโล
คีโร กำลังจะมัดเสื้อใช่ไหมครับ
มัด ค่ะ
เรียกคุณแม่ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าหน้าตาเหมือนหน้าเด็กนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องหรอครับ
เรียกคุณแม่นั่นแหละดี
อายุขอโทษนะอายุเท่าไหร่นะครับ
54แล้ว
14
54
โอ้แต่ผิวสวยนะสอนวิธีทำมัดให้หน่อยครับ
ค่ะทีนี้ เราจะทำเหมือนลายก้อนเมฆเราก็จะขยุ่ม
อ๋อเหมือนเมฆเลยอ่ะ
ค่ะเหมือนเมฆที่ลอยเลยอ่ะ
เมฆ เมฆนั่นนะตกงานแน่นอน โอเคอันนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน ดูเหมือนเมฆหรือว่าพิซซ่านะครับก็เมฆภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคุโมะ
หรือว่าพิซซ่า ภาษาญี่ปุ่น คุโมะ คุโมะ
คุโมะ
เอ๊จะย้อมสีแล้
เย ยอม้สีนะครับ
ว
โอ้
นะ เดี๋ยวเอามือนวด
แล้วทำยังไงดีนะครับ
เอามือแบบอย่างนี้อย่างนี้บีบ
นวด
นี่เห็นไหม
เอาไป สีเหลืองแล้ว
เราย้อมสีเหลืองมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะลงดินแดงละ เดี๋ยวคนดินแดงให้มันละลายน้ำแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาลง
ยัง
เย็นไหม
โอ
อย่างเงี้ย้เราค่อยบีบไม่ต้องบีบมาก
ไอ้สัก
เพราะว่าดินแดงเนี่ยมันจะดูดสีดีมากมันจะดูด
อ๋อดูสีดีมากไม่ต้อง
สีเร็วมากเราแค่แบบบีบนิดๆ
นี่ อุ้ยใช่ติดแล้วไงมากอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเอานี้ไปจุ่มล้างขี้ดินที่มันติดอยู่ตรงเนี้ยออกก่อนเราทำความสะอาด
ว้า เดี๋ยว โอ้ย ไม่สวย
สวยไหม
โอ้
นี่
ว้าว
สีมันก็จะ drop ลง นะ
Amazing
ต้องขอบคุณ King Power มากๆเลยที่เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
อืม
ที่ทำให้เรามีงานทำแล้วก็ช่วยชุมชนด้วย
อืม
ดีใจจริงๆเลยอะ
โอ้
ที่เขาช่วยชุมชนช่วยชาวบ้านและทำให้เจอเรียวตะด้วย <laughs>
ありがとうございます。ありがとうございます。キングパワーさん。ผมอยากบอกว่าคนไทยเจ๋งมากเลยนะสุดยอดすごいนะすごいสวัสดีครั
โอมูโชเปอร์โอมูโช
บสวัสดีครับ เสร็จห้องแล้วก็ เก็บมะเกลือ โอ้
จากนี้เสร็จแล้วก็สวกเลย
โอเค เอ๊ะ
ฮะ ชื่อใช่เจ๊ดอก
あ、なるほどね。後ろ下がって。
คุยไม่รู้เรื่องหรอวันนี้
ทุกคนรายการผจญไทยสนุกไหมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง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  ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube King Power Thai Power พลังคนไทยนะครับทุกคน งั้นผมไปแล้วนะครับบ๊ายบายさよならผจญไทย